มาครับ Shopee Candy ด่านที่ เก้าร้อยยี่สิบสี่ กัน ยี่สิบเจ็ด บล็อกโดนัทกับ สามสิบสี่ บล็อกน้ำแข็งนะครับ ที่ต้องทำลายให้มา ยี่สิบสอง move มีระเบิดหนึ่งลูกที่เก็บได้นะครับ หรือจะเอาจรวดสองลูก เอาจรวดดีกว่านะครับ จัดจรวดไปสอง ในกรงจักรหลักสีมาหนึ่ง จรวดมาหนึ่ง เปิดทางนะครับ ปลาน้อยมา
สุดยอด เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ
เก็บไว้ก่อนนะครับจรวด
ดีงาม
ห้ามุกที่เหลือ
เหลือเชื่อ สุดยอด
สามมุกครับตอนนี้ อีกสองบล็อกน้ำแข็งที่เหลือนะครับ
สุดๆไปเลยอ่ะ
เราจะใช้ สีเขียว จัดการไปก่อน
เลิศอ่ะ
โอ้โห คราวนี้เราจะทิ้งบอมนะครับ อือหือ เรียบร้อยไปแล้วครับด่านนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ โหดจริงอะไรจริงนะครับ ได้แค่ดาวเดียว จัดไป